สวัสดีครับ พี่น้องพวกบช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ วันนี้มากับพี่แอนครับ เรามาทำอะไรดีวันนี้
มา เป็น เป็นดอกไม้ที่ไม่อยากซื้อที่สุด
ใช่ไหม ไม่อยากมาพี่น้อง
ทุกคนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
มา
มาซื้อดอกไม้
ไปเดินดูไหม ไปเดินดูอะไรไหมเผื่อจะได้ เดินตลาดนี่ก็ได้ปะ
กินกาแฟ
มาซื้อดอกไม้แล้วก็พวงหรีดไปให้พ่อกันครับ <laughs> ผมมาฮอด เอ่อ หลายท่านหลายผู้หลายคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายท่านอาจสิทราบว่าพ่อนะครับ พ่อของเรา <laughs> ที่จริงเป็นปู่นะครับแล้วก็เป็นปู่ครับ
เป็นผูก
แต่ว่า
เลี้ยง
เขาเอิ้นพ่อเนาะ เพราะว่า
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆถาม
เลี้ยงเลี้ยงเราสองคนสามกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับอัน
เพราะว่าพ่อกับแม่ไปทำงานแล้วก็
ใช่เราอยู่ <laughs> อยู่บ้านเนาะ
คุณปู่ คุณปู่ก็จะเป็นคนเลี้ยงแล้วก็เพื่อนอย่างนะ
ใช่ กับย่า
แล้วก็จะส่งตังมาให้
ไปรับไปส่ง ใช่ ก็เท่ากับ ไม่ ไม่เคยเรียกปู่เนาะ เรียกแต่พ่อกับแม่ ก็ส่ำพ่อแหละครับ แต่ว่าท่านก็ไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่เมื่อวาน พี่แอนก็แจ้งผมไป ผมหลับ พี่น้องเอ้ย
อยากซื้อกาแฟ
ผมก็ตั้งแต่หูข่าวผมก็
ซื้อกาแฟไหม
ซื้ออะไรนะ เออ ซื้อของไปอันนี้ติละ อันที่มันจะได้กาแฟโอวัลตินน่ะ
ไม่ลุงซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ซื้ออะไรอีกที่มันจะได้ใช้อีกอะเผื่อ ไหนๆมันได้มาแล้วไง
ผู้ใหญ่เขาซื้อไง ก็เลยไม่รู้ไง
นี่ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ตั๋นอรรถพลนะครับ ที่เพิ่น เอ่อ มาซอยงาน เพิ่นส่งนะครับ กำลังใจมาซอยการ์ดซอยงานนะครับ ร่วมไว้อาลัยกับปู่นะครับ
คือตอนแรก
ปู่วิไลนะครับ
แล้วแกไม่ แกแข็งแรงมากก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่
มันเร็วมากทุกคน
อันนี้เว้าหลายบ่ได้พี่น้องครับ เพิ่นอยู่นำผู้เพิ่นอยู่นำ
<laughs>
ถึงตอนแรกคนที่อยู่ด้วยจริงๆคือป้ากับย่าเนาะ ที่อยู่กับปู่จนวินาทีสุดท้าย
ใช่ เพราะว่าหนูเฝ้าลูกอยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ใช่ไหมเออน้องเอวาไม่สบายด้วยเหมือนกันหลาน พอดีหลานบ่สบายนำกัน ก็เลยบ่ได้นี่ แล้วจะไปดูซื้ออะไรนี่
เออไปซื้อกาแฟแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
นั่นต้องไปร้านอันเนี้ย อันเนี้ยมันมีแต่สดของสดหรือเปล่า เนี่ยต้องร้านพวกนั้นอ่ะ อันนี้ก็เลยเข้ามาในเมืองครับ มาทำพวงหรีดนะครับ ขอบคุณแม่ลำดวนแก่นโพสีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แม่ฮักตั๋นอรรถพลนะครับ แล้วก็แม่สายใจนะครับ ที่เพิ่นสนับสนุน เอ่อ พวงหรีดดอกไม้แล้วก็พัดลมนะครับ ผมก็ได้มาจัดทำนะครับ เดี๋ยวจะไปถึงกลับไปถึงงานนะ กลับไปถึงบ้าน ผมก็สิถ่ายรูปนะครับ แล้วก็นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ดาด้วยนะครับ แม่ดาเนเธอร์แลนด์
นี่ค่ะ
นะครับ เพิ่นซอยงานนะครับ มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็แม่เมย์นะครับ ขอบคุณแม่เมย์ด้วยนะครับ สองพัน บาทเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ อ่าแม่แม่ฮักแดนไกลนะครับ เพิ่นช่วยงานมา เอ่อ ร่วมไว้อาลัย ห้าพัน คะแนนเมื่อวานขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณอีหลีครับขอบคุณจากใจมากๆที่สนับสนุนใช่ครับบ่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
<chuckles> สิว่าจั่งใดผมก็เว้าหยังบ่ออกเลยครับเมื่อวานผมตื่นมาปึ๊บผมรู้ข่าวป้าโทรหาผมผมหลับเมื่อวานน่ะที่จริงอะปู่ไปช่วงไหนนะ
เออ สิบโมงตรง
สิบโมง
สิบโมงตรงตอนแรกอ่ะจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ว่าเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะจะไปเปลี่ยนเฝ้ากับป้าจะเป็นคนไปเปลี่ยนเฝ้าเอง
อา อา ไปเปลี่ยนใช่ไหม
ก็เลยโทรจะโทรไปถามเขาว่าเดี๋ยวจะโทรไปบอกทวดว่ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปหาแล้วลูกก็เลยโทรไปปุ๊บป้าบอกว่าปู่ไม่อยู่แล้วนะปู่ไปแล้วอะไรเงี้ยพ่อก็สั่นหมดเลย
เออ มีร้านนี้มีร้านพวกนี้มันน่าจะมีหรือเปล่าผมก็เลยมาเลยครับผมมาแต่โตเลยครับพี่น้องโตแล้วก็กระเป๋า
มีเซเว่นไหมแถวนี้
ยาม เดินเดินเข้าไปเดินอ้อมกลับไปฝั่งนู้นน่ะ
อันนี้ตลาดสด
ไม่ใช่อะไรอย่าไปเฝ้ารถ <chuckles> กลัว <chuckles>
เออ ไม่ใช่รถเราด้วยแหละทะเบียนอ๋อเออแล้ววันนี้ไปโอ้
พี่น้องเราอาจสิเว้าหยังกลับไปกลับมาได้เด้อเพราะว่าช่วงนี้คืออยู่ในช่วงที่แบบพยายามที่จริงอะพยายามทำใจนะเพราะว่าตอนที่ป้าโทรบอกว่าหมอหมอบอกให้ญาติทำใจเพราะว่าห้าสิบห้าสิบเนาะตอนที่เพิ่นแจ้งมาน่ะเราก็พยายามแต่ว่าพอถึงเอาจริงๆ
เพราะว่าแกไม่ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้ไง
ก็ ใช่ แกเป็นคนที่แข็งแรงมากพี่น้องอาจสิเห็นในคลิปผมหลายคลิปที่ผมเมือบ้านสิเห็นปู่
ยังบอกหนูอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะดูแลเอวาเองแล้วก็จะให้ไปทำงาน
เนาะหลานใช่ไหมเหลนเหลนเนาะนี่ก็ได้ก็เลยมาเอาพวงหรีดนะครับไปงานนี่ก็จะมาเดินซื้อของด้วยนะครับนี่ไงร้านนี้มีกาแฟด้วยนะอืม
กาแฟนั่น
กาแฟอันไหนอะ
กาแฟกินตอนนี้
อ๋อจะกินตอนนี้
ใช่คือจะกินตอนนี้
ก็ต้องออกไปข้างนอกนะ <chuckles>
เหนื่อยมากไม่ได้เหนื่อยนะยังไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนน่ะนอนไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนั้นนอนอยู่ไหนเมื่อคืน
สลบเมื่อคืนอยู่ในห้องกับเอวาไง
นอนข้างในกับอีวาอีวาก็ไม่สบายพี่น้องครับร้าน
เข้าโรงพยาบาลแล้วเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันทั้งสองคนแล้วแบบจังหวะนรกมาก วันนั้นอะลุงลุงลุงหน่วยก็ไปเติมเลือดแล้วก็เอวาก็เข้าโรงพยาบาลแอดมิด
อา อ๋อที่โพสต์ว่าลุงก็เข้าโรงพยาบาลหลานก็เข้าโรงพยาบาลปู่เข้าโรงพยาบาลอะนะ
แล้วก็แล้วก็ลุงก็เข้าโรงพยาบาลแต่ลุงก็ลุงโอเคขึ้นแล้วไม่เหนื่อยแล้วตีใหญ่มีการบอก
อา <chuckles> นี่นะครับพี่น้องอันนี้คือย่างหาซื้อของท่าเพิ่นจัดดอกไม้นะครับเราก็เลยมาซื้อของเดี๋ยวฮอดบ้านผมก็สิผมอาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปหลายเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าก็สิได้ยากเนาะเพราะว่าเราก็มีกันอยู่ส่ำนี้พี่น้องครับ เมื่อวานพ่อผมก็กลับมา กลับมา หาปู่ที่โรงบาลนะครับ แต่ว่าผมน่ะฮอดเมื่อคืน นั่งรถต่อหลายต่อแรงเมื่อคืนเมื่อยบักคัก น้ำก็บ่ได้อาบเมื่อวาน <laughs> ย้านแต่เขาเจ้า ย้านฮอดเขาเจ้าเหม็นเจ้าของพู้นเดะ นั่งรถอุดร อุดร หนอง หนองคายลงอุดร อุดรมาลงขอนแก่น ขอนแก่นยังต่ออุบล แล้วก็ให้อามารับอยู่ บขส. อุบลกลับบ้าน ฮอดบ้านประมาณตีสามเกือบตีสี่ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้นอนอยู่พี่น้อง
นู่นอยู่ฝั่งนู้นแม่เอาไป ไปเรียกมันก็ได้ ไปดูรถ
ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ ช่วยการช่วยงานมานะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวเราสิไปเอา อ่า พวงหรีดแล้วก็พัดลมนะครับ แล้วก็เราก็จะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองศรีสะเกษครับ ตลาดสดศรีสะเกษนะครับ โอเค พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุก ๆ กำลังใจนะครับที่ส่งมานะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอเค พี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง